สัญลักษณ์ตัว A เล็กๆขึ้นนะครับสีเขียวสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Auto break hold ของเจ้า อีซูซุนะครับ ที่อยู่ในรถของ Mu-X นะ ใส่ในตัว มาในตัวของ Mu-X นะครับ นี่ครับจะเป็น สัญลักษณ์นะครับ Auto break hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า วิธีใช้งานก็คือเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ กดแช่หนึ่งทีครับ ก็จะขึ้นไฟ สัญลักษณ์สีเขียวขึ้นมานะ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็ ที่หน้าจอเรือนไมล์นะนี่ครับ สัญลักษณ์สีเขียว ก็คือ ระบบเขาจะทำงานแล้ว เมื่อรถหยุดนิ่งนะถ้าเราขับไปแล้วไปเจอไฟแดงแบบนี้ครับ เมื่อรถหยุดนิ่งนะเขาก็จะเริ่มทำงานก็คือ เราไม่ต้องแตะเบรกค้างไว้นะ เมื่อเราจะออกตัวหรือว่าเคลื่อนที่รถก็แค่กดคันเร่งลง ก็คือรถจะเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ เมื่อเราหยุดอีกทีหนึ่งเมื่อรถหยุดนิ่ง เขาก็จะทำการ เบรกให้เราอัตโนมัติโดยที่ เหมือนกับว่าเขา ดึงเบรกมือให้เรานะครับ อันนี้เป็นระบบ auto brake hold ของเขา ใส่มาใน อีซูซุนะครับในอีซูซุรุ่นใหม่นี้เขาใส่มาให้นะ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ สมมติว่า เราไม่อยากใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ก็กดแช่ไว้ ก็คือไฟตรงนี้จะหายไป แล้วก็ บริเวณหน้าจอเรือนไมล์ก็จะไม่มีนะครับ สัญลักษณ์สีเขียวตัว A เมื่อกี้ ก็จะหายไป หรือ ถ้าเราไม่อยาก ใช้งานเมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมาก็ ไม่ต้องกดอะไรครับ ก็ ปกติเลย ก็คือไม่ต้องมากดปุ่มนี้นะ ถ้าเราไม่อยากใช้งาน หรือว่า เรากดปุ่มนี้อยู่ แล้วสมมติว่าเราดับรถไปเนี่ย เขาก็จะหายไปนะ นี่ครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือเขาจะหายไป ระบบก็จะไม่ทำงาน เมื่อเรา กลับมาสตาร์ทรถติดเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งเราก็ต้องกดใหม่นะ ถ้าอยากให้ระบบเขาทำงาน ก็คือถ้าไม่อยากกดปิด แค่ดับเครื่องยนต์นะ ระบบก็จะเคลียร์ให้ พอสตาร์ทรถขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเราก็มากด เขาก็จะเริ่มทำงานให้นะครับ อันนี้เป็นระบบ auto brake hold ของ อีซูซุนะ ที่ใส่มาในตัว Mu-X แล้วก็ ตัว D-Max การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่กดให้ไฟขึ้นนะ ไฟสัญลักษณ์ขึ้น นี่ครับสีเขียวตัว A เมื่อเราหยุดรถนิ่งประมาณไม่ถึง10วินะ เมื่อเราเหยียบเบรก รถหยุดนิ่งปุ๊บเขาก็จะ เบรกก็คือล็อกเหมือนกับเราดึงเบรกมือ เมื่อเราจะออกตัวเราก็กดคันเร่งลง รถก็จะเคลื่อนที่ เมื่อหยุดอีกทีนะเขาก็จะหยุดให้แล้วก็เมื่อเราออกตัวกดคันเร่งลงเขาก็จะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองสำหรับใครที่ไม่อยากเหยียบเบรกค้างนะแตะเบรกค้างไว้นะครับ ระบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ ของอีซูซุที่ใส่มาให้นะ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดูครับ ครับ เมื่อสตาร์ทรถขึ้นมาก็กดปุ่มนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะ ตรงตัวสีเขียวตัว A นะ เดี๋ยวเราจะมาลองออกตัวกัน ตอนนี้อยู่ในโหมดของเกียร์ D แล้วนะ แล้วก็เบรกมือก็ กดเบรกมือเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จะกดคันเร่งลงไปประมาณหนึ่งนะครับ นี่สัญลักษณ์เขาก็จะค้างอยู่อย่างนี้นะ นี่ครับตัว A เล็กๆเนี่ย
Starts recording.
แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ก็ขับปกตินะครับ ก็ ขับปกติทุกอย่างนะ แต่เวลาจอดนี่เราไม่ต้อง เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ก็คือเขาจะมีระบบล็อก เบรกให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวจอดจะทำให้ดูนะ เราก็ขับไปปกติเลยนะครับสำหรับระบบ Auto Brake Hold ก็คือเป็นระบบ เบรกให้อัตโนมัติ เวลาที่เราจอดนิ่งนะ เราไม่ต้อง ดึงเบรกมือเองนะครับ ในรถ Isuzu นะครับ นี่ครับเวลาจอด นับไปเลยครับนี่ อันนี้คือระเบรกเขาทำงานแล้วนะ นี่ ดูตรงที่เท้านะ ผมไม่ได้เหยียบอะไรเลย นี่รถก็หยุดนิ่งนะครับ นี่คือระบบ Auto Brake Hold ของเขานะครับ ในรถ Isuzu นะ ตอนนี้อยู่ในตัวของ Mu-X ก็ถือว่าทำงานได้โอเคครับ ถ้าเราจะออกตัวนะ ก็แค่แตะคันเร่งออก กดลงประมาณหนึ่งครับ รถก็จะออกตัวโดยอัตโนมัติ ถ้าเราจะออกตัวนะครับ ก็แค่ แตะคันเร่งนะ แตะเบาๆนะครับ กดลงประมาณหนึ่งนะ รถก็จะออกตัวโดยอัตโนมัติ การใช้งาน Auto Brake Hold ของเจ้า Isuzu นะ ในรุ่น Mu-X นะครับ ก็ถือว่าใช้งาน ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วย เวลาจอดเราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะ เพราะเขามีระบบล็อกเบรกให้อัตโนมัติ นี่ก็ขับเหมือนปกติครับเวลาจอดก็จอดปกติแต่ว่า เมื่อรถหยุดสนิทนะจอดนิ่ง เขาก็จะมีระบบล็อกล้อให้ก็คือเป็นเบรกอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกค้าง ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราไม่ต้องกดปุ่มเดิมก็ได้นะ เราแค่ดับ เครื่องยนต์ระบบต่างๆทั้งหมดเลยเขาก็จะ รันใหม่ก็คือจะเริ่มต้นใหม่สมมติว่าเราสตาร์ทรถ ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็ไม่ต้องกดนะครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้งานก็ กดเหมือน ให้ไฟมันขึ้นนะถ้าเราไม่ใช้งานก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ก็แค่ สตาร์ทรถแล้วก็ขับเหมือนปกติเลย ถ้าเราอยากยกเลิกนะในตอนที่ ไม่อยากใช้แล้วแต่เรายังไม่ดับเครื่องยนต์นะก็กดปุ่มนี้ครับปุ่มเดิมนะให้ไฟมันหายไป เรามาดูสัญลักษณ์ที่หน้าจอก็จะไม่มีนะ อันนี้ถ้าเรา เอาเท้าออกจากเบรกนะรถก็จะเคลื่อนที่ทันทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งาน auto brake hold ของเจ้า Isuzu นะที่อยู่ในตัวของ mu-X นะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายครับสะดวกสบายนะ ก็เป็นออปชันที่ Isuzu ใส่มาให้นะครับก็ถือว่าโอเคครับ นี่สำหรับการจอดก็ ดึงเบรกมือแล้วก็ ปล่อยเบรก ที่เท้าแล้วก็กดไปอีกทีหนึ่ง ก็ดันไปที่เกียร์ P เลย นี่ครับมันก็จะทำให้การเข้าเกียร์ง่ายนะไม่มีเสียงดังด้วย ในส่วนของ การ ออกจากเกียร์ P มาเกียร์ R มันก็จะไม่มีเสียงดังนะครับ ถ้าเราตอนแรกเราใส่นุ่มไม่มีเสียงดังตอนดึงออกก็จะไม่มีนะ ก็คือ ดึงเบรกมือแล้วก็ ไปที่เกียร์ N อย่าเบรกค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เกียร์ N แล้วก็ปล่อยเท้าออกจาก เบรกแล้วก็ย้ำไปอีกรอบนึงแล้วก็ดันขึ้นไปเกียร์ P นะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งาน ออปชันของเจ้า Isuzu ในตัวของ Mu-X นี่ครับ ก็กดปุ่มค้างไว้ให้ไฟสัญลักษณ์ขึ้นนะสีเขียว ก็จะมีขึ้นโชว์ที่หน้าจอ ถ้าเราอยากยกเลิกนะครับ ก็กดค้างไว้เหมือนเดิม นี่ก็คือยกเลิกแล้วถ้าเราไม่อยากกดก็แค่เราดับเครื่องยนต์นะครับ ระบบต่างๆก็จะเริ่มต้นใหม่นะรวมถึงเจ้านี้ด้วยนะครับนี่ ตัว A ตัวนี้นี่ ก็คือ Start and Stop นะนี่ผมจะกดไว้ตลอดเลย ถ้ากดไว้ก็คือเขาจะไม่ทำงานนะ แต่ถ้าเราไม่กดเขาจะทำงานมันจะสลับกันกับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เรากดถึงจะทำงานถ้าเราไม่กดเขาก็จะไม่ทำงานให้นะครับ นี่ครับสองปุ่มนี้ อันนี้กดถึงไม่ทำงาน ถ้าไม่กดเขาจะทำงานอันนี้กด ถึงจะทำงานถ้าไม่กดเขาก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ออปชันของเจ้า Isuzu ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ